พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมอยากจะมาแถลงอย่างเป็นทางการว่าผมมีความตั้งใจนะครับที่จะลงสมัครนะครับในตำแหน่งของประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคนที่ 17 หลายๆ คนคงถามว่าทำไมผมถึงอยากจะมาทำตรงนี้ มันมาจาก inner ของตัวผมเอง คือถ้าเกิดคนมาดู YouTube ผมมาหลาย ๆ ปีเนี่ยเห็นผมพูดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องจิตอาสาเรื่องความแตกต่างกันของ wealth ความเหลื่อมล้ำทางสังคม ปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นในอุตสาหกรรมต่างๆ ผมก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วประเทศไทยเราอะต่อจากนี้เราจะเดินต่อไปกันยังไง ถึงจุดหัวเลี้ยวหัวต่อ ซึ่งผมพูดมานานว่าประเทศไทยเนี่ยมันถึงหัวโค้งว่าเราจะเป็นอาร์เจนตินาหรือเราจะกลายเป็นประเทศที่ศิวิไลซ์วันนี้เองเนี่ยไอ้วิกฤตอันเนี้ยที่กำลังเกิดขึ้นมันกำลังจะกลายเป็นทั้งวิกฤตหรือโอกาสขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะสามารถจะผ่านมันได้หรือเปล่าผมเองโดยส่วนตัวเนี่ย8ปีที่ผ่านมาผมก็พยายามทำในสิ่งที่ผมทำได้ในฐานะประชาชนคนไทยคนหนึ่งก็สร้างบริษัทพลังงานบริสุทธิ์มาจาก 16 ปีที่แล้วก็คือเป็นบริษัทเล็กๆอยู่บริษัทหนึ่งจนวันนี้กลายเป็นบริษัทถือว่าเป็นผู้นำทางด้านนวัตกรรมแล้วก็ด้านพลังงานก็พอจะมีประสบการณ์จากการที่เราจะเติบโตจากเล็กๆหรือจะเป็นบริษัทที่ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยเราจะเกิดขึ้นได้ยังไงอยากจะใช้ตัวประสบการณ์ที่เรามีอยู่อันนี้นะให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดซึ่งผมมองว่าวันนี้เนี่ยการที่จะเกิดการเลือกตั้งประธานสภาอุตสาหกรรมมันเป็นจุดที่ดีจะทำให้เกิดการฟังในแนวคิดใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วถ้าเกิดสภาอุตสาหกรรมซึ่งเป็นแกนหลักของประเทศของเราเนี่ยมีแนวคิดที่มีทันสมัยสามารถที่จะแก้ปัญหาโดยรวมได้มากขึ้นมันน่าจะมีประโยชน์กับประเทศมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าผมอยากจะเอาประสบการณ์ของผมที่มี8ปีเนี่ยมาแชร์ให้กับอุตสาหกรรมอื่นๆที่เขาอาจจะมีปัญหาคล้ายๆกับผมหรืออาจจะมีไอเดียอะไรต่างๆที่สามารถที่จะมาทำให้เกิดมูลค่าเพิ่มได้อย่างที่ผมเคยพูดว่าวันนี้ประเทศไทยเราเนี่ยเราไม่สามารถจะทำของที่ถูกๆได้อีกแล้วด้วยภาวะเศรษฐกิจทุกคนจะต้องยกระดับขึ้นทุกภาคอุตสาหกรรมผมจึงอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอันนี้เกิดขึ้นแล้วก็สภาอุตสาหกรรมเองเนี่ยน่าจะเป็นองค์กรที่ช่วยผลักดันอุตสาหกรรมและเศรษฐกิจของไทยให้เติบโตได้อย่างยั่งยืนแล้วก็ไปยืนอยู่ในเวทีโลกได้อย่างแข็งแกร่งที่ผมบอกผมเคยเป็น SME มาก่อนเชื่อว่าสิ่งที่ผมมีความรู้อันนี้มันสามารถที่ไปช่วย SME คนอื่นที่สามารถอาจจะมีปัญหาอยู่หรือเขาอาจจะมีแนวคิดต่างๆเนี่ยถ้าเกิดเราเอาตรงนี้มารวมกันเนี่ยเอาประสบการณ์ผมใส่เข้าไปเนี่ยผมเชื่อว่าเราจะทำให้พื้นฐานของ SME ของอุตสาหกรรมเราเนี่ยมีการเติบโตอย่างยั่งยืนในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีอุตสาหกรรมหลายๆอุตสาหกรรมที่เกิดขึ้นวันนี้เองเนี่ยบางอุตสาหกรรมก็เริ่มที่จะแข่งขันไม่ได้บางอุตสาหกรรมเองอาจจะเป็นอุตสาหกรรมที่เป็นดาวรุ่งมันจำเป็นที่จะต้องมีการบูรณาการที่จะทำให้เกิดยุทธศาสตร์ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยผมเชื่อว่าการที่เป็นสภาอุตสาหกรรมเนี่ยมันคือ สภาของหลายๆอุตสาหกรรมมารวมกันถ้าเราสามารถที่จะมีข้อสรุปที่ชัดเจนได้ว่าเราควรจะเดินยังไงแล้วเราไปคุยกับรัฐบาลได้รัฐบาลเองมีนโยบายถ้าเราสามารถที่จะเอาตรงนี้ไปเชื่อมต่อกับรัฐบาลได้ง่ายๆว่าเรามาเป็นขุนพลทำงานให้เกิด Thailand Team ให้ได้เนี่ยผมเชื่อว่าการเดินเนี่ยมันจะเดินอย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยเองเนี่ยมันหมดสมัยแล้วที่เราจะต่างคนต่างเดินวันนี้ทุกคนต้องมาช่วยกันเดินแล้วก็ต้องไม่ทิ้งกันคนไหนเดือดร้อนเราก็ต้องมาช่วยกันเพื่อให้ทุกคนไปกันได้มิฉะนั้นเนี่ย Thailand Team มันจะเกิดไม่ได้ผมมองอย่างนี้ครับเพื่อให้เรื่องเหล่านี้เกิดเป็นรูปธรรมให้ได้นะครับ ผมคิดว่าเราในฐานะที่เป็นสภาอุตสาหกรรมเป็นที่ต้องทำงานเชิงรุกโดยหลักๆผมเชื่อว่าต้องมีอย่างน้อย4อย่าง 1เราต้องทำงานเชิงรุกในการขับเคลื่อนแผนยุทธศาสตร์ด้านเศรษฐกิจของประเทศให้สอดคล้องและประสานระหว่างภาครัฐกับเอกชนภาคเอกชนคนเดียวทำไม่ได้ยังไงเราก็ต้องช่วยรัฐบาลเพราะรัฐบาลคือแม่ทัพเราคือขุนพลที่เราต้องไปช่วยแม่ทัพให้ทำงานนั้นให้สำเร็จ 2เราต้องมาช่วยกันเพิ่มพลังและเพิ่มขีดความสามารถของสมาชิกสภาอุตสาหกรรมทั่วประเทศทุกคนนะทุกคนคือสมาชิกของสภาอุตสาหกรรมคนไหนเดือดร้อนก็ต้องลงไปแก้ปัญหาคนไหนที่เขาแข็งแรงต้องทำให้เขาแข็งแรงขึ้นไปอีกเพื่ออะไรครับเพื่อให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยแข็งแรงขึ้นไปแล้วทำให้ฝนอันนี้มันตกทั่วฟ้าคนรวยรวยขึ้นคนที่จนก็จะได้มีงานที่ดีขึ้นลืมตาอ้าปากได้ทั้งประเทศไม่ใช่ทิ้งคนใดคนหนึ่งแล้วสภาอุตสาหกรรมเองเนี่ยนโยบายข้อหนึ่งที่ยุทธศาสตร์ที่ควรจะต้องเดินก็คือต้องทำหน้าที่ประสานภาครัฐช่วยส่งเสริมสนับสนุน SME ผู้ประกอบการรายย่อยรายใหม่ในการผลิตสินค้าที่มีมูลค่าเพิ่มต่อไปนี้ทำของถูกไม่ได้เราต้องพยายามทำของที่มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นทำให้อุตสาหกรรมไทยได้มีมูลค่าในประเทศเยอะๆครับไม่ใช่ผลิตของชิ้นหนึ่งแพงๆแต่เราได้นิดเดียวที่ผมจะนำความรู้ความสามารถประสบการณ์ที่ผมมีอยู่เนี่ยมาบูรณาการในเชิงรุกและเชิงรับทุกมิติไม่ใช่เฉพาะแค่อุตสาหกรรมที่ผมอยู่นะผมจะต้องการให้ทุกอุตสาหกรรมเนี่ยเดินไปข้างหน้าด้วยมีนโยบายมียุทธศาสตร์ที่ชัดเจนเชื่อว่าถ้าเราสามารถทำอย่างนี้ได้ทำให้สภาอุตสาหกรรมของเราเนี่ยมีความเป็นปึกแผ่นก่อนทุกคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะแล้วผมมาวันนี้ถ้าผมมาทำอย่างนี้แล้วเนี่ยเป็นยังไงผมอยากเห็นสภาอุตสาหกรรมของเรามองไปข้างหน้าด้วยกันไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังไม่มีพวกคนใดคนหนึ่งทุกคนคือสมาชิกผมมาฐานะถ้าผมมาเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมหน้าที่หลักของผมก็คือมารับใช้สมาชิกทุกคนผมไม่ได้มาเป็นนายใครจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของเราต้องมาช่วยกันทุกคนที่อยู่ในสภาอุตสาหกรรมก็คือผู้บริหารหรือไม่ก็เป็นเจ้าของกิจการตำแหน่งทุกคนเนี่ยไม่ได้ยิ่งหย่อนหรือไม่ได้เล็กหรือใหญ่กว่าบางคนอาจจะบอกบริษัทใหญ่บริษัทเล็กแต่ทุกคนเนี่ยก็คือสมาชิกเหมือนกันถูกไหมฮะหน้าที่ของผมก็คือทำยังไงให้สมาชิกทุกคนมาร่วมมือกันช่วยกันทำงานเอาความคิดหรือมาระดมความคิดว่าปัญหาอยู่ที่ไหนเราจะแก้ปัญหายังไงการทำงานจะต้องโปร่งใสแล้วก็ต้องทำให้ทุกคนมาร่วมกันทำงานไม่มีฝักฝ่ายนี่คือสิ่งที่ผมอยากเห็นทำไมผมต้องมาพูดวันนี้ เพราะผมคิดว่ามันเป็นจังหวะที่ดี ถ้าเราไม่พูดวันนี้เนี่ยเราไม่มีโอกาสที่จะเสนอไอเดียเนี่ยให้กับสาธารณชน หรือให้กับสมาชิก เพราะว่าวันที่มีการเขาเรียกอะไรครับ มีวันที่เรามาชิงหรือเรามาสมัครในตำแหน่งเนี้ยมันเป็นช่วงของการแข่งขัน มันเป็นการที่ทำให้ทุกคนสามารถจะให้ไอเดียนี้ได้ เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นเวลาที่ดีที่เราจะมาพูดตรงนี้กัน ผมอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี เกิดขึ้นเริ่มจากสิ่งที่ผมอยู่ก่อน ก็คือสภาอุตสาหกรรมที่ผมรัก ผมอยากเห็นสภาอุตสาหกรรมเนี่ยช่วยนะครับ ช่วยรัฐบาล ช่วยประเทศชาติของเราในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ แล้วก็สร้างอุตสาหกรรมของคนไทย หรืออุตสาหกรรมของบริษัทอะไรก็ตามที่มาลงทุนในประเทศไทยเนี่ยให้แข็งแรงยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไป เพื่ออะไรครับ เพื่อให้เศรษฐกิจพื้นฐานของประเทศของเราเนี่ยเติบโตอย่างยั่งยืน แล้วก็หลุดพ้นจากการที่เราอยู่เป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลางซึ่งเป็น middle income trap ในปัจจุบันขอบคุณมากครับ